The Faculty of Mass Communication.
สวัสดีผู้เรียนและนักศึกษาทุกท่านอีกครั้งนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยเราเรียนรู้การทำ rough cut หรือการประกอบสร้าง timeline ของเราขึ้นมา โดยเอาคลิปมาวางเรียงต่อกันถูกไหมครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะกลับมาอยู่ใน DaVinci Resolve อีกครั้งหนึ่งครับ และเราก็จะยังคงอยู่ใน Edit Page เหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้เราจะมาต่อยอดจากงานครั้งที่แล้วก็คือว่าหลังจากที่เราสร้าง timeline ขึ้นมาแบบ rough cut แล้วเนี่ยเราจะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วเราก็จะเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ที่เอามาใช้ในการประกอบสร้าง timeline เพิ่มเติมขึ้นไป คือเราจะมาเรียนรู้การเปลี่ยน shot framing กัน คือเปลี่ยนองค์ประกอบภาพ การจัดวางองค์ประกอบภาพ ทั้งๆที่เราถ่ายมาแล้วเนี่ยครับ แล้วนอกจากนี้เราจะเรียนรู้วิธีการเปลี่ยน speed ของภาพ อย่างเช่นการทำ slow motion การทำให้คลิปมันเล่นเร็วขึ้น แล้วก็เราจะมาเรียนรู้การทำ audio mixing เบื้องต้น หรือการผสมเสียงเบื้องต้นนะครับในโปรแกรมนี้ นอกจากนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างตัวอักษรสร้าง text ขึ้นมาครับ เรียกว่า title ครับในโปรแกรมนี้ สร้าง title ขึ้นมาใช้งาน ประกอบกับในงานภาพเคลื่อนไหวของเรา แล้วเราก็จะไปเรียนรู้การทำ transition ครับ คือการเอาวิดีโอ สอง อันเนี่ยให้มันเชื่อมต่อกันแบบแนบเนียน โดยใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ เข้ามาช่วยงาน ภาพรวมของคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันในโปรแกรมครับผม ถัดไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือในการจัดวางองค์ประกอบภาพแบบใหม่ โดยใช้เครื่องมือที่มันอยู่ใน Edit Page เนี่ยครับช่วยในการทำงาน พูดง่ายๆ คือเราจะเปลี่ยน framing ของช็อตที่เรามีอยู่ในคลิปของเรานั่นเองครับ ถ้าเราสังเกตดูครับในแถบเครื่องมือที่อยู่ใต้ Viewer เนี่ยมันจะมีถ้าเรากดเปิดขึ้นมามันจะมี Overlay ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันคำสั่งของเขาคือ Transform ครับ เราสามารถ crop ภาพ Transform ภาพ แล้วก็ทำ Dynamic Zoom แล้วอื่นๆได้ ของที่จะใช้บ่อยๆ ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Transform ครับ เราสามารถใช้จัดวางองค์ประกอบภาพแบบใหม่ได้ สมมุติว่าผมอยากได้ภาพที่แน่นกว่านี้ เปลี่ยนมุมมอง ให้มันกระชับกว่านี้ โดยเน้นไปที่จอภาพแล้วก็ภาพด้านหลัง เราก็สามารถคลิกตรง bounding box เนี่ยครับ แล้วก็ปรับได้อย่างที่ทำไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราใช้เสร็จแล้วเราก็แค่กดปิดมันไปเท่านั้นเองครับ เราลอง playback คลิปดู เราก็จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
Studio, Publication.
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Dynamic Zoom กันครับ มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่เรามี footage ที่มันค่อนข้างนิ่ง ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ ถ้าเราลอง playback ดู
Instruction, you'll have the opportunity to gain practical experience in the media.
ภาพมันไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะลองใช้เครื่องมือที่ชื่อ Dynamic Zoom กันนะครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ไปก่อนจะได้เห็นภาพชัดขึ้น Dynamic Zoom จะอยู่ในแถบเครื่องมือข้างใต้ Viewer นะครับ ชื่อของเขาคือ Dynamic Zoom พอเปิดใช้งานเนี่ยครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมี bounding box สอง สองอันปรากฏขึ้นมาบนภาพซ้อนกับภาพอยู่ มีสีเขียวกับสีแดง สีเขียวคือจุดเริ่มต้นของแอนิเมชันที่จะเกิดการซูม สีเขียวจุดเริ่มต้น สีแดงคือจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มจากการที่ภาพอยู่ใกล้และขยายออกมาเหมือนเป็นการซูมออกนะครับ ถ้าเราอยากกลับด้านทำยังไง เราก็มาที่ฟังก์ชันที่ชื่อ Dynamic Zoom แล้วเราก็กด swap อย่างนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนจากอยู่ข้างนอกแล้วซูมเข้าไปข้างในแบบนี้ เราสามารถคลิกที่ bounding box แล้วทำการปรับเปลี่ยนรูปทรง หรือย้ายตำแหน่งได้ อยากให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วลอง playback ดูครับ
Instruction, you'll have the opportunity to gain practical experience in the media industry.
มันก็จะเกิด movement ขึ้นทำให้ช็อตที่มันนิ่งเนี่ยมีอะไรมากขึ้น ไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยน speed ของคลิปกันนะครับ พูดง่ายๆคือเราจะทำ slow mo หรือทำให้คลิปมันเล่นเร็วขึ้น สมมุติว่าเราอยากจะทำ คลิปอ่างแก้วอันนี้เป็นภาพ
Publication Studio.
slow mo เราก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่เขาก่อนนะครับ แล้วก็เปิด Inspector ขึ้นมา ถ้าใครยังไม่ได้เปิดก็เปิดขึ้นมานะครับ มองหาคำว่า Speed Change เห็นไหมครับคำว่า Speed Change เนี่ย ณ ปัจจุบันมันวิ่งอยู่ที่ speed คูณหนึ่งหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถ้าเราอยากให้มันช้าลง สมมุติว่าครึ่งหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนค่าสามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ แบบแรกคือดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อกรอกค่าลงไป หรือเลื่อนสไลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะทำให้ speed มันลดลงครึ่งหนึ่งก็คือเป็น ห้าสิบ ส่วนร้อยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลอง playback ดู
Publication Studio.
สังเกตว่ามันจะช้าลงแต่ว่ามันยังมีมันยังมีการกระตุกอยู่ครับ เราก็มีวิธีการช่วยอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราสไลด์ลงมา หาหัวข้อที่ชื่อ Retime and Scaling ครับ ตัวแปรที่ชื่อ Retime Process เนี่ยครับ มันจะเป็นอัลกอริทึมที่เอามาคำนวณ เพื่อทำให้คลิปเนี่ยมันช้าลง แล้วมันก็จะสร้างเฟรมเข้ามาอุดช่องว่างที่มันเพิ่มขึ้น สมมุติเราเเราลด speed ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เฟรมมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง ทีนี้เขาก็เลยจะ generate เฟรมเข้ามาอุดในช่องว่างที่มันหายไป มันก็จะมีอยู่ สาม คุณภาพด้วยกัน สาม ระดับ สาม สเกลด้วยกันครับ nearest ก็คือคุณภาพที่ต่ำที่สุด แต่จะได้ความเร็วในการ process เนี่ยเร็วที่สุด ถ้าอยากให้ดีที่สุดก็คือเลือก optical flow ครับ มันก็จะเป็นดีกลางคุณภาพต่ำหน่อยนะครับอ่าเราถ้าเราเลือก optical flow ไออาการกระตุกเมื่อสักครู่มันก็จะดีขึ้นครับ เราลอง playback ดู
Publication Studio.
คลิปเมื่อสักครู่ที่เราทำการเปลี่ยน speed ของคลิปไปมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างสั้น แล้วก็ความ movement มันไม่ค่อยมี ทีนี้เราจะลองอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ทบทวนอีกทีหนึ่งเราเอาคลิปนี้ก็แล้วกัน ลองดู คลิปนี้เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับ
Producing successful graduates, including Luck Utama, a professional
อ่าเราจะลองดูโดยการทำ Speed Change ให้กับคลิปนี้ดู สมมติบอกว่าจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลอง playback ดู เดี๋ยวปิดเสียงไปก่อนก็ได้ครับ อ่ะมันจะมีการกระตุกเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะลองทำ retime process เมื่อสักครู่ เปลี่ยนเป็น optical flow นะครับ เราลอง playback ดูครับ อาการกระตุกเมื่อสักครู่มันก็จะหายไปนะครับ การทำงานก็ประมาณนี้ครับผม ถัดไปครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการจัดการกับเสียงที่อยู่ในโปรเจกต์ของเรา เราจะมาเรียนรู้วิธีการ duplicate timeline เพื่อทำให้มันเป็นเหมือนเสมือน checkpoint ที่เราสามารถกลับมาได้ก่อนที่เราจะไปทดลองทำนู่นนี่นั่นที่เราไม่เคยทำนะครับ ในที่นี้เราจะไปจัดการกับไฟล์เสียงที่อยู่ในโปรเจกต์เรา วิธีการก็คือให้เราไปที่แฟ้มที่ชื่อ timeline ครับในโปรเจกต์นี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแฟ้มที่ชื่อ timeline ที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ วิธีการที่จะสร้าง timeline ขึ้นมาอีกอันก็คือ ไปที่เมนูบาร์ที่ชื่อ edit นะครับ แล้วก็มองหาคำสั่งที่ชื่อ duplicate timeline ครับ เราก็จะได้ timeline อันใหม่มา แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อเขาได้ด้วยว่า สมมติเราจะไปจัดการบอกตัวเองเอาไว้ครับว่านี่คือการจัดการไฟล์เสียง ก็อาจจะเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง บอกตัวเองเอาไว้ด้วยก็ได้ครับ เราก็สามารถโหลด timeline ต่างๆขึ้นมาได้ เวลาเราโหลด timeline ครับ สังเกตข้างบนนี่ครับ มันจะบอกว่าเรากำลังใช้ timeline อันไหนอยู่ณตอนนี้เวลาเราโหลด สอง อันนี้มันไม่ต่างกัน นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ถ้าเราทำอะไรบางอย่างไปแล้ว timeline ที่เราจะกลับมาเป็น before audio mixing อย่างเงี้ยครับ มันก็จะค้างณจุดที่เราทำงานเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมาที่ timeline อันใหม่ของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะทำงานกันต่อ การจัดการกับระดับเสียงใน timeline ของเรานะครับทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือถ้าเราซูมเข้าไปดู เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัว track เสียงของเรา เมาส์เราจะเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นการปรับ volume แบบ overlay แบบนี้นะครับ เราก็คลิกครับ แล้วก็จะมี tooltips ขึ้นมาว่าณตอนนี้เสียงมันอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ ถ้าเราเลื่อนขึ้นมันก็จะเป็นการเพิ่มระดับเสียงเห็นไหมครับ แต่การเพิ่มแบบนี้มันจะวิ่งค่ามันจะวิ่งค่อนข้างเร็วครับ ปกติแล้วมันจะเป็นการปรับหยาบนะครับ ถ้าเราลองเลื่อนดูเนี่ยมันจะเป็นการปรับค่อนข้างหยาบ เราก็ใช้ปุ่ม Shift ช่วยครับเพื่อปรับละเอียดอีกทีหนึ่งเราก็ปรับไปตามเหมาะสมนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เราคลิกเลือกแบบนี้ครับ แล้วเราก็เปิด Inspector ขึ้นมา ใน Inspector ทุกทีมันจะอยู่ในวิดีโอใช่ไหมครับ ถ้าเราคลิกวิดีโอมันจะอยู่ในแท็บที่ชื่อวิดีโอ จริงๆแล้วมันมีหลายแท็บนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอนั้นมีอะไรให้เราปรับบ้าง อย่างเช่นวิดีโอนี้มันไม่มีเสียง มันก็จะไม่มีแท็บ Audio ส่วนไฟล์ Audio เนี่ยมันก็จะมีแท็บ Audio ขึ้นมาแบบนี้ วิธีการปรับก็คือเราสามารถทำได้ สอง แบบก็คือเลื่อนสไลเดอร์แบบนี้ หรือเลื่อนค่าตรงนี้ หรือดับเบิลคลิกแล้วกรอกค่าเข้าไปก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากได้ค่า default ข้างหลังนี้ก็คือการกลับมาที่ค่า default นะครับ เวลาเราเปลี่ยนค่าไปแล้วสังเกตไหมครับว่าสีมันต่างกัน นี่คือค่าเริ่มต้น นี่คือการปรับไปแล้ว สีมันจะ fade ลงไปหน่อยหนึ่ง เราก็สามารถปรับได้ แบบนี้ นอกจากนี้ครับเรายังสามารถปรับละเอียดได้ด้วย ให้แต่ละจุดเนี่ยมีระดับเสียงที่แตกต่างกันได้ ยกตัวอย่างเช่น อยากให้เสียงก่อนที่ voice over จะจะเริ่มเล่นเนี่ยเสียงดนตรีเนี่ยดังหน่อย วิธีการก็คือกด alternate ค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปใน volume overlay แบบนี้ เพื่อกำหนดจุด แล้วเราก็จะสามารถปรับ ความดังความเบาของแต่ละจุดได้ครับ เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้ได้เพื่อทำ fade in fade out แล้วเราก็ใช้ตรงมุมหัวของคลิปเนี่ยครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเนี่ยเป็นการทำ fade in fade out เราก็สามารถเลื่อน ไปด้านซ้ายด้านขวาได้ ถ้าซ้ายก็ถอยหลังนี้ครับ แบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเกิด fade ขึ้น นี่คือการ fade in ครับ fade out ก็คือไปท้ายคลิป เราสามารถทำแบบเดียวกันกับคลิปวิดีโอก็ได้ครับ fade out แบบนี้ fade in มันก็จะเป็นการ fade in แบบนี้ครับ fade in ของวิดีโอ เสียงก็เหมือนกัน มันก็จะ fade in เข้ามา
The faculty.
แล้วก็ fade out อะไรแบบนี้ครับ นอกจากการปรับละเอียดบน volume overlay นี้นะครับ แล้วก็การทำ fade in fade out แบบนี้ มันก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้เอาไว้เผื่อได้เอาไปใช้ในอนาคตนะครับ ก็คือ transition นั่นเองครับ transition ในที่นี้มันมีทั้ง transition ที่เป็นวิดีโอแล้วก็ audio นะครับ วิธีการเข้าถึง transition ก็คือให้เราไปที่ effect ครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปิด drop down menu ของ toolbox ตรงนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับ ถ้าสมมติมันเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็เปิด toolbox ออกมา จะมีทั้งหัวข้อที่เป็นวิดีโอแล้วก็ audio transition ครับ ในกรณีที่มันเป็น audio transition เราสามารถสมมุติผมตัดตรงนี้ให้เป็น สอง อัน แล้วอยากให้มันมี transition แบบ fade in fade out เข้าหากันแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า cross fade นะครับ ก็คือเอามาใส่อย่างนี้ สังเกตว่า transition เนี่ยครับ มันสามารถย่อขยายได้ ว่ามันจะกินเวลาทั้งหมดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับ ถ้าอยากได้สั้นๆ ก็เอาน้อยๆ ถ้าอยากได้นานๆ ก็ย่อขยายได้แบบนี้ครับ เช่นเดียวกันกับวิดีโอเหมือนกัน ใน DaVinci Resolve เนี่ยครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ มันจะ list เอาไว้ให้ในนี้ทั้งหมด แต่บางอันที่มันใช้ไม่ได้ มันจะมีลายน้ำขึ้นให้ดูนะครับเเวลาเอาไปชี้ที่ transition อันไหนครับ มันจะมี preview ให้ดูในในหน้าต่าง preview แบบนี้เนาะครับ อันไหนที่มันใช้ไม่ได้ มันก็จะขึ้นลายน้ำให้เราดูยกตัวอย่างเช่น ส่วนใหญ่มันจะใช้ไม่ได้เป็นของใน Effect อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยคือใช้ไม่ได้ แต่ preview ดูได้ คือ export ออกมามันก็จะมีลายน้ำแบบนี้ เราต้องใช้เวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชัน Studio เท่านั้นเราถึงจะใช้ได้การใส่ transition มีข้อควรระวังอยู่นิดหน่อยครับ คือเวลาเราเอาคลิปมา สมมุติว่าเราใช้คลิปเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบแบบคลิปมันไม่เหลือที่แล้ว แล้วตรงนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยครับ เราจะไม่สามารถเอา transition มาวางเชื่อมระหว่าง สอง คลิปได้ นั่นเป็นเพราะว่า transition เวลาเขาทำงานนะครับ เขาจะกินเนื้อของคลิปเข้าไประดับหนึ่ง ถ้าเราอยากจะให้มันใช้งานได้ เราก็ต้อง trim มันเล็กน้อยครับ ให้มันมีที่พอให้โปรแกรมเนี่ยมันสามารถใส่ transition ได้ แบบนี้เราก็จะสามารถใส่ transition ได้ครับ แต่อย่างที่เห็นครับ มันมีเนื้อที่ให้ transition ทำงานเนี่ยค่อนข้างน้อย ในกรณีที่เราอยากได้ transition ที่มันกว้างกว่านี้ครับ เราต้องมีเนื้อที่ให้ transition มันทำงานมากกว่านี้ลบ transition นี้ทิ้งไปก่อน แล้วเราก็หดตรงนี้เข้ามา หดตรงนี้เพิ่มให้มันมีเนื้อที่เพิ่มขึ้น เราถึงจะสามารถใช้งาน transition ได้ครับ เราจะสามารถย่อขยายความยาวของ transition ได้ครับ นอกจากการหยิบ transition มาใช้งานแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถใส่ transition ที่มันเป็น standard set ได้แบบเร็วๆ ก็คือเราคลิกที่ edit point ที่เราต้องการนะครับ ให้มันขึ้นไฮไลท์แบบนี้ แล้วเราก็จะสามารถเลือก transition ที่มันเป็น standard set แบบนี้ คือใส่ หก เฟรม สิบสอง เฟรม อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะมา standard set คืออะไร มันคือสีแดงๆ ที่อยู่ตรง transition เนี่ยครับ สังเกตว่ามันจะมีมุมสีแดงๆ แบบนี้ ถ้าเราอยากได้อันไหนที่เป็นให้มันทำหน้าที่เป็น standard set เนี่ย เราก็สามารถคลิกขวาที่ตัวเขาแล้วก็บอกว่า set as standard transition ได้แบบนี้เนาะมันก็จะขึ้นสีแดง แล้วเราก็สามารถมาใช้shortcut แบบนี้ได้ครับสมมุติอยากได้ สิบสอง เฟรม นอกจาก transition แล้วครับ ใน Effect Library เนี่ย มันก็จะมีฟิลเตอร์อยู่ประมาณหนึ่งให้เราใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำขอบมืดอะไรแบบนี้ครับ เราก็มาที่ตัวเลือกที่ชื่อ Open Effects ครับ แล้วเราก็ลองมองหากลุ่มฟิลเตอร์แบบนี้ เราคลิกเข้าไปแล้วเราก็มองหายกตัวอย่างเช่นเราอยากทำขอบมืดให้กับคลิปของเรา เราก็มองหากลุ่มที่เรียกว่า Resolve Effect Stylize ครับ มันก็จะมีขอบมืดหรือ Vignette นะครับ ให้เราใช้อ่าอย่างเช่นอันนี้ครับ ขอบมืดเราก็ยกมาใส่ทำงานคล้ายๆกับ Transition นะครับ พอยกมาใส่ปุ๊บ เราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในในเอ่อ Inspector tab ที่ชื่อ Effect ตรงนี้นะครับ ปรับละเอียดได้อีกทีหนึ่งครับ อยากได้ขนาดเท่าไหร่ อยากได้สีเป็นสีอะไร สมมติอยากได้เป็นสีขาว ความ soft มากน้อยแค่ไหน สามารถปรับแต่งได้ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายสำหรับหน้า edit page ก็คือเราจะมาลองใช้ title กันนะครับ title ก็คล้ายๆกับทำงานคล้ายๆกับการใช้ effect กับการใช้ transition นะครับ ก็คือ drag ลงมาวางไว้ใน timeline ของเรานั่นเอง วิธีการเข้าถึงก็คือเปิด Effect Library ใช่ไหมครับ แล้วก็มองหาใน Toolbox จะมีคำสั่งชื่อ title อยู่ title เนี่ยมันก็จะมี preview ของเขาอยู่ คือเราสามารถเอาเมาส์ไป hover แล้วก็เพื่อ preview ดูว่า title เนี่ยหน้าตาแบบไหน เวลาเราจะเอามาใช้งาน เราก็สามารถ preview ได้ครับ สมมุติว่าเราต้องการใช้อันใดอันหนึ่ง เราวิธีการก็คือเราคลิกแล้วก็ drag เขาลงมาวางนะครับ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมอยากได้อันนี้ ก็คลิกแล้วก็ลงมาวาง ถ้าเอาวางซ้อนขึ้นไปเป็นเป็นเอ่ออีก track หนึ่งมันก็จะซ้อนแบบนี้ ไอ้สีดำๆที่เห็นเนี่ยนะครับ มันเป็น Alpha Channel Alpha Channel ก็คือเป็นพิกเซลที่โปร่งแสงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะซ้อนกับภาพข้างล่างที่อยู่ใน track ข้างล่างได้แบบนี้แบบนี้ วิธีการปรับแต่งก็คือคลิกเลือกที่ตัวเขา แล้วก็เปิด Inspector ขึ้นมาครับ มันก็จะมี text box ให้เราสามารถเปลี่ยนได้ มันก็จะมีตัวบอกใบ้ว่าไอ้ที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยครับเป็นอันไหน อันนี้บอกว่า large text ก็คือตัวใหญ่ ถ้าเรา scroll ลงมาเราก็จะเห็นว่า small text เนี่ยก็คือตัวเล็ก สมมุติบอกว่า test อะไรประมาณนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ครับ ฟอนต์มันก็จะมีให้เลือกตามของที่บรรจุอยู่ในเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ install ฟอนต์ใหม่ๆ เราก็สามารถ install ฟอนต์ก่อนได้ แล้วก็ออกโปรแกรมไป แล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้ครับ เราสามารถทำได้ มันก็จะมีตัวเลือกที่จะใช้บ่อยๆ ก็คือ size ครับ size ก็คือขนาดของ text เนาะ tracking เนี่ยคือความห่างของตัวอักษรแต่ละตัว เราสามารถเลือกให้มันห่างออกจากกัน หรืออยู่ชิดกันได้ line spacing กรณีที่มี text มากกว่าหนึ่ง line ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ เราก็สามารถปรับ line spacing ให้ความห่างของบรรทัดเนี่ยมันมากน้อยแตกต่างกันไปได้นะครับ ส่วน anchor anchor เนี่ยมันก็จะมี vertical anchor กับ horizontal anchor ก็จะมีการจัดเรียงแบบชิดขอบบนกึ่งกลาง ชิดขอบล่างอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็แนวนอนก็ horizontal ก็เป็นแนวนอนครับ ชิดซ้ายชิดขวาชิดกลางอะไรแบบนี้ เราสามารถลองเล่นดูได้ครับ เวลาเปลี่ยนสีก็จะมีตัว color picker แบบนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ในกรณีที่เราอยากได้สีที่มันเป็นตัวดูดสีเหมือนที่เราคุ้นเคยกับในโปรแกรมของชุด Adobe Photoshop อะไรแบบนี้ เราก็ใช้คำสั่ง pick screen นะครับ แล้วก็เอาไปดูดสีจากที่นั่นที่นี่มาได้อย่างนี้นะครับ มีสิ่งที่ยังไม่ได้บอกอีกนิดนึงครับ คือ title แต่ละอันนะครับ มันจะมีองค์ประกอบแตกต่างกัน อย่างเช่น บางอันมีเอ่อมี shape ด้วย มีสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ การปรับใน Inspector มันก็จะแตกต่างกันไป องค์ประกอบในนี้นะครับ อย่างตรงนี้เราสามารถปรับได้แค่สีกับเส้น เส้นในที่นี้มันก็คือไอตัวพื้นหลังนั่นเองครับ สมมุติเราอยากได้พื้นหลังสีอื่นอะไรเงี้ยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของตัว title ที่เราเลือกมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นของที่เห็นใน Inspector มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่หลักๆก็คือมันจะมีตัวอักษรกับองค์ประกอบอื่นๆ นั่นเองครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีการทำงานของ title ครับเดี๋ยวเราลบอันนี้ทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองเอาสักอันหนึ่งมาใช้งาน สมมุติผมจะทำ lower third เอาไว้ตรงคลิปนี้เพื่อบ่งบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยอยู่ใน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะ เลือกเอามาสักอันหนึ่งที่เพื่อจะเอามาใช้งาน สมมติผมอยากได้อันนี้ ผมก็ drag เอาลงมาวางไว้ใน timeline แล้วก็เหมือนเมื่อสักครู่เลยครับ เราก็เปิด Inspector ขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปิด เราก็ scroll ดูครับว่ามันมีอะไรให้ปรับแต่งบ้างอ่ะหลักๆก็คือจะมีฟอนต์ใช่ไหมครับ ในกรณีที่มันมองไม่เห็นแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่า Playhead เรายังไม่ได้เล่นไปจนสุดที่ Animation มันเกิดขึ้นมา ถ้าเราอยากเห็นภาพประกอบไปด้วยเราก็ทำประมาณนี้ครับ เราก็พิมพ์ไปว่า เอฟ เอ็ม ร้อย อะไรแบบนี้ครับ เราก็เลือกฟอนต์ที่ต้องการผมจะใช้ฟอนต์ที่หน่วยงานราชการเขานิยมใช้กันแล้วกันนะครับ สมมติจะใช้สารบัญเราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของเขาได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจมอยู่กับเสื้อของนักศึกษานะครับ ก็คือเรามาที่แท็บ Setting ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนให้ไปอยู่ทางขวาอะไรแบบนี้ก็ได้ นี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นครับ จะสังเกตว่าที่เราทำกันมานี่ครับ การประกอบสร้าง timeline ของเรามันยังไม่สมบูรณ์นัก เพราะว่าหลักๆ แล้วเราเป็นการเรียนรู้การใช้เครื่องมือที่จำเป็นต่างๆนะครับ ผู้เรียนทุกคนก็สามารถเอาโปรเจกต์นี้ไปฝึกฝนทำต่อเองได้ หรือจะฝึกฝนกับโปรเจกต์อื่นๆ ด้วยเทคนิคนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้ Color Page กันครับ วิธีการจัดการกับสีของภาพ